จัด สัตว์อื่นๆที่ไม่มีเจ้าของแต่ถ้ามันมีทั้งคน
ใช่
แมวปอกคอหมาปอกคอออกมาแล้วก็สัตว์จรจัดมันก็เห่าหนัก แบบมากใช่ไหม
มันก็ออกไปเรื่อยๆอะ
มันก็เห่าไปเรื่อยๆแต่ถ้าแมวจรจัดหมาจรจัดไม่ออกมามันก็ยังแบบเห่าน้อยกว่าเดิมไงที่รักนึกออกปะ
อืม
แล้วทีนี้หลังจากที่แม่พิมพ์เรื่องหมาไปแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เลยพิมพ์ไปบอกว่า คือยังไงอะ คือแบบมันหมาบ้านเราอะมันเห่าทั้งคืนเลยแม่พิมพ์ไปในไลน์กรุ๊ปหมู่บ้านอะ คืออยากให้ทุกคนรู้ไงว่ามันมีหมา
อืม
เพื่อจะที่พิมพ์ไปไลน์หมู่บ้านเพราะว่าจะสื่อให้คนที่ปล่อยหมาปล่อยแมวที่มีปลอกคออะว่าตอนกลางวันก็คือปล่อยอิสระได้เพราะหมามันก็ต้องการอิสระไม่มีใครต้องการถูกขังแต่ว่าตอนกลางคืนน่ะไม่ต้องปล่อยออกมาได้ไหม
ใช่ ถูกแต่กวาเปิดให้น้องออกไปหน่อย กับอยู่เล่นกับพี่ต่อ
เพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหากับการปล่อยแต่ว่าพอปล่อยออกมาแล้วอ่ะหมาบ้านเรามันเห่า แล้วเพื่อนบ้านก็รำคาญมันไม่ใช่เป็นปัญหาของเราอย่างเดียวไงเพื่อนบ้านเขาก็แบบรำคาญเสียงเห่า
ใช่
เราก็เลยพิมพ์ไปบอกว่า เหมือนประมาณว่า หมาเห่าทั้งซอยเลยคาใจว่ามันเห่าอะไรก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดไปดู อะไร
จะได้ไม่ใช่เล่นเล่นกันเหรอ
บีบอกแล้วเป็ดว่าให้อาบน้ำให้ไอเหนียวไอ้เจ้าเพราะว่าไอ้ไทยอ่ะมันชอบเล่นกับไอ้เหนียวเจ้าหนูให้น้องเล่นกับหมาไปเลยแล้วก็เฝ้าด้วยเรียกไอ้เจ้ามาเล่นด้วย
เล่นกับอากาศ
นี่ไอ้ตัวปัญหาไอ้เหนียวไอ้เจ้า อ่ะแตงกวาเล่นแต่กับไอ้แตงไทยเล่นกับหมาดีๆนะอย่าไปดึงหางมันนะเป็นต่อมาเฝ้าน้องสิลูก เป็นต่อไปไหนน่ะ
เท้าพี่ต่อรองเท้าค่ะ
อ่ะมาเฝ้า อย่าให้น้องดึงหมานะ
ระวังปลั๊กไฟด้วยกันต่อ เดี๋ยว
อ่ะถึงไหนแล้วที่รักเราไม่จบสักที อ่ะเราก็เลยพิมพ์ไปบอกว่า คาใจว่าหมามันเห่าอะไรก็เลยเปิดไปดูในกล้องวงจรปิดปรากฏว่ามันมีคนปล่อยหมาออกมาวิ่งเล่นทีนี้หมามันเห็นมันก็เลยเห่าทั้งซอย คือพูดแค่นี้เลยเจ้าของหมาก็น่าจะรู้ตัวว่าอย่าปล่อยออกมาเลยเพราะว่า หมาตัวอื่นมันเห่าคนอื่นเขาไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยพอบีพูดออกไปแบบนั้นปุ๊บเมื่อวานในไลน์กรุ๊ปใช่ปะ เมื่อวาน
ไม่มี
พอเมื่อคืนไม่มีเลยไม่มีหมาตัวนั้นออกมาเลย <laughs> ก็คือแบบไม่มีแมวปอกคอออกมาไม่มีหมาแบบว่าออกมา มันก็เห่าน้อยลงแล้วเมื่อคืนก็ได้ผลนะ พอไอหมาตัวนั้นไม่ออกมาเมื่อคืนคือมันแทบจะแบบว่า
ไม่เห่า
ไม่เห่าเลยมัน
แต่ไม่มาเห่าตอนเช้าเลย
แต่มันมาเห่าตอนเช้าเพราะว่าคนวิ่งออกกำลังกายอย่างนี้ไงหมาบ้านเราคือแม่งเห็นอะไรก็เห่าอ่ะคนวิ่งผ่านไปผ่านมามันก็เห่ามันก็เพิ่งมาเห่าตอนเช้าบีก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันช่วยลดปัญหาไปได้เยอะเลยนะการที่
อืม
แมวที่มีปลอกคอกับหมาที่มีเจ้าของอ่ะไม่ออกมาตอนกลางคืนมันก็
อืม
ถ้าสมมติทุกคนปล่อยออกมาหมดเลยมันก็เห่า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  100% แต่ถ้าอย่างน้อยอีหมาที่แบบมีเจ้าของเนี่ยไม่ออกมาวิ่งเล่นตอนเที่ยงคืนตี
อืม
3หรือไอ้แมวที่มีปลอกคอเนี่ยนอนอยู่บ้านไม่ออกมาวิ่งเล่นตอนกลางคืน
อืม
มันก็ จาก 100% ที่มันเห่าอ่ะอย่างน้อยอ่ะมันเหลือแค่แบบว่า 30% 20% ก็ยังแบบดีไงอย่างน้อยมันก็คือเหลือปัญหาแค่พวกแมวจรจัดเพราะอันนั้นมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่า
ใช่
มีเจ้าของมันก็วิ่งไปแบบว่าทั่วอย่างน้อยคือปัญหามันลดลงแล้วมันได้ผลคือพอบีแบบว่า
ตัว
ไปพูดไปในไลน์กรุ๊ปเมื่อวานแล้วเมื่อคืนก็คือไม่มีหมาออกมาเลยก็ถือว่าโอเคนอนสบายหูแล้วเพื่อนบ้านก็น่าจะแบบว่า happy นะไม่มีเสียงหมา <laughs> นึกออกปะแล้วมันเห่ากันทั้งซอยอ่ะแล้วบ้านเราอ่ะแม่งเห่าหนักสุดนึกออกปะ
เออ
เสียงดังแบบ
ไม่หาน่ารำคาญ
คือถ้าบ้านไหนอยู่ใกล้หมาตัวไหนอ่ะมันก็จะได้ยินเสียงหมาตัวนั้นชัด
ใช่
ถ้าสมมติใครอยู่บ้านใกล้เราก็จะได้ยินเสียงหมาเราชัดแต่ถ้าใครอยู่บ้านใกล้หมาตัวอื่นหมาตัวอื่นมันก็เห่าเหมือนกันก็จะได้ยินเสียงหมาตัวนั้น
ชัด
ชัดก็คือประมาณนี้ สรุปก็คือ เล่าเรื่องหมา <laughs> ปัญหาโลกแตก
แยกย้าย
โอเคที่รักแล้วมันกดยังไงเขาไม่เคย stream ที่รักมาช่วยหน่อยเร็วมันยังไงอะ กดตัวนี้เหรอ
น่าจะใช่มั้ง
นี่นะ
ไม่ใช่ละ
อ๋อไม่นี่ไม่ใช่
ลองกดขวาเออ บันทึกไฮไลท์ไหม
แชร์บันทึกไฮไลท์บันทึกหรือแชร์บันทึกเนาะ หรือแชร์วะ
น่ากดปิดไปเลยป่ะอ่ะมันอาจจะ save ให้อัตโนมัติ
ไม่ บันทึกไฮไลท์ปะ
ไม่ใช่ไฮไลท์มันเป็นไอ้นี่ใช่ป่ะ
อ่ะแชร์ อ้าวนี่มันแชร์ลงเฟซนี่
อืม ก็ปิดไปเลย
อ่ะแล้วยังไงอ่ะบีกลัวมันไม่บันทึกอ่ะบีจะให้มันบันทึกให้คน